เอาทำอะไรกันนะพี่โอ้โห ขยันขันแข็งกันเลยแหม โอ้โหโอ้โหเขาไม่มี ดี แอล ซี ซานี่ว่ะ ไม่งั้นผมเอาเกรดเดอร์มาแล้วไอ้ไปทำลานจอดรถนะครับอยู่ข้างในนะครับ หน้าต่างหลังขุดก็ยังมีครับคุณผู้ชมครับแม่ โอ้พระเจ้า เดินไปครับเดินไปเดินไปเดินไป หน้าต่างหลังขุดก็ยังมีอ่ะ เออเฮ้ย เอาไอ้นี่มันมาเดินกับรถทำไมเนี่ยมันเดินข้างรถทำไมนะฮะ มันยังไงเดี๋ยวพี่เอ้ย มันมาเดินข้างรถทำไมน่ะ อันนี้ก็ซูมช้าซะเหลือเกิน <laughs> พี่มาทำอะไรกับผมเนี่ยพี่ เออ ไม่ถอดด้ามเลยนะรถคันนี้โอ้โห มาผมลอกช่วยพี่ผมลอกช่วยนะ เอาอะไรของพี่เนี่ยพี่ เอาไปนู่นไปนู่น ไปนู่นก่อนไปนู่นก่อนไปนู่นก่อนโอ้ล่วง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  อ่าไปนู่นก่อนไป ไปอยู่บนกระบะดำก่อนนะ เอาเฮ้ยหายไปไหนอะ ไม่ว่าจะให้ไปอยู่บนกระบะดำสักหน่อย อยู่กับแคทสามสี่เก้าเอฟนะครับคุณผู้ชม อยากได้โฉม next gen มามากเลยแต่ว่าเขาไม่ทำมาสักทีนะครับ เอ้าแม่งงาน เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ โอ้โหมันไม่ใช่ระดับ high นี่หว่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เสร็จเรียบร้อยโอ้โหพระเจ้าเร็วชิบหายเอาแก๊สมาอีกคันแล้วครับผม โอ้โห พอแล้วพอแล้ว ออกไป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  มันไม่ใช่งานระดับไฮนะไม่เป็นไรนะครับผม เฮ้ยไปไหนอ่ะเฮ้ย ออกมา ออกมาได้แล้วออกมาได้แล้วออกมาได้แล้ว ออกมาได้แล้วออกมาได้แล้วผมจะออกมาได้แล้ว แล้ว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  ยังไม่สุดพี่ยังไม่สุดออกไปอีกออกไปอีก เฮ้ย มึงโผล่ทำไมเนี่ยเอาเก็บดิ เออ เอาเอาเอา ออกมาอีก ไอ้นี่มึนจริงนะเนี่ยคุณผู้ชม เหมือนเขาเล่นไม่เป็นเลยนะ โอ้โหเหมือนเขาเล่นไม่เป็นว่ะไม่เป็นไรนะผมจัดการเอง โอ้ยหลบหน่อยพี่เอ้ย พี่รู้จักหลบไหมดิพี่ หืมพี่รู้จะรู้จักหลบไหม ไอ้ที่สั่งของเลยดิพี่ สั่งของสั่งของ โอ้มันไม่รู้จักหลบไม่รู้จักอะไรเลยอ่ะพระเจ้าสั่งของหน่อย สั่งของเลยพี่โอ้โหพระเจ้าเอ้ยเอาโหมีคนสั่งไหมเนี่ย สั่งของหน่อยพี่เอ้ยโอ้โหพระเจ้าวิ่งเล่นอีก สุดยอดไปเลย สุดยอดของไม่สั่งวิ่งเล่นเฉย เอ้าแล้วของไปไหนหมดอ่ะ สั่งมาแล้วเหรอ อ่า มันได้สั่งอะไรบ้างอ่ะ สีน้ำเงินสองสีเทา สีน้ำเงินสองสีเทาหนึ่งใช่ไหม สีเทาหนึ่งอ๋อนั่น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  เอ้าไม่ใช่นี่หว่า นึกว่าเขาสั่งไปแล้วเหรอ ยังนะเอาโหผมสั่งมาลงหน้างานไปเลย สีน้ำเงินสองสีเทาหนึ่งนะครับอ่าสีน้ำเงินก็คือนี้ จ็อบที่มีจ็อบเดียวเอา เอาโอ้โหแม่งต้องอนุมัติอีกอนุมัติดิ โอ้โหไม่อนุมัติอีกพระเจ้าเอ้ยจะเลินละ ใครคือหัวห้องวะเนี่ยโอ้โหพระเจ้าเอ้ย ไอหมวกโอ้โหไอหมวกฟ้าไอไอหมวกไอไอเอี้ยมเอี้ยมฟ้าเอี้ยมฟ้าคือหัวห้องนะครับ อ๋อเขาไปเอาของโอ้เขาขับไปเอาเองโอ้ ขับไปเอาเองเลยนะครับผม ผมก็รอตรงนี้แหละ โอ้โห โอ้โหโอ้โหคุณผู้ชมดูดิ โอ้โหดูดิ คือตูดลอยเลยอะ ถ้าผมสวิงปุ๊บ เฮ้ยเฮ้ยดูดิ เฮ้ยดูดิ ผมสวิงนี่ตัวตัวไอ้ไอ้นี่มันสวิงด้วยอ่ะ เอาลงไม่ได้เอาชิบหายแล้วเอาบั๊กเอา บั๊กบั๊กเอา เอาบั๊กเอา โอ้เกมพระเจ้า โอ้เกม เกมพระเจ้าเออ เอา โอเค เอายังไงต่อพี่เอา เอายังไงต่อ เอาปลดล็อกอีกเอา ปึ๊บโอเคเอาเอาเอารถออกอีกเอา ปื้ออ่ะเดินออกครับเดินออกเดินออกเลยครับเดินออกเลย ปื้อให้ทำอะไรครับให้ทำลายเทหินหรือเปล่าเดาเอานะครับผม มันให้เทหินไหม รถคันไหนวะ โอ้โหเทหิน เทหินอ้อมนี่เลยอ่ะคุณผู้ชม พระเจ้าเอ้ยไปเอารถหินมาลูกพี่ไป เอาออกไปแล้วหนึ่งคน เอารถหินมาลูกพี่ อันนี้บั๊กเฉยเลยว่ะคุณผู้ชม โอ้ โห โอ้โหแม่งดึงรถอย่างนี้เลยอ่ะ เออโอ้โหโอ้โหดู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  แรงขนาดไหนอ่ะ โอ้ดึงรถอย่างนี้เลยอ่ะ สมมติงัดต่อยางเนาะอือ โอ้โห อืออารมณ์เหมือนงัดต่อยางเลยอ่ะโอ้โห อือ อืออืออือ อืออือโอ้โห เหมือนงัดต่อยางอ่ะ ออกมามา มารถคนหินมาเลย ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นั่นเลื้อนแล้วนะไอ้นั่นไอ้นั่นเอากระบะมาทรงเลื้อนแล้วนะคุณผู้ชม โอ้กะว่าจะมาเข้ามาเล่นดีๆสักหน่อยหนึ่งโอ้โหแม่งเจอเลื้อนอีกโอ้ เออเอามีคนเข้ามาใหม่อีกครับ กะว่าจะเข้ามาเล่นดีๆสักหน่อยโอ้โห ผมสามารถดันดันดันฝาท้ายปิดไว้ก็ได้นะครับ โอ้เกมมันผสมจริงอะไรแบบนี้ ไอ้นั่นทรงเลื้อนนั่นน่ะไอ้นั่นน่ะ ไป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  ออกทรงออกไปทรงเลื้อนแล้วน่ะขับรถอย่างนั้นน่ะเดี๋ยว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 มันก็ขับไปชนเรานะ ผมเคยเจอแล้วเลื้อนแบบเนี้ย ขับรถแบบเนี้ย โอ้โหพระเจ้าเอ้ยผมกะจะเข้ามาเล่นดีๆนะเนี่ย จัดไปครับจัดมา ปึ๊บเน่ เฮ้ยเจนพี่เจนเดี๋ยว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 ผมบอกก่อนโอ้โห พี่ก็รีบเกิน โอเคครับผมประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับวิดีโอนี้ออกเสร็จพอดีเลยนี่หว่า มันไม่ใช่งานระดับไฮเป็นงานทำร้านจอดรถนะครับผม ก็เอาไว้เอาไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ โอ้แม่งลวดไอ้นี่ยังอยู่เลยเนี่ยโอ้โหเกม